ถึงเวลาปล่อยปลาแล้ว ถึงเวลาจะต้องปล่อยปลาแล้วสินะอควาเรียมหลังบ้านฉันอควาเรียม นี่ไง เป็นไง สุดยอดไหม อันนี้ของจริงอันนี้ผมพี่ฟูนี่ของจริงว่ะ พี่ฟูแบบเอาเรื่องว่ะเฮ้ย นี่ไงปล่อยปลาอควาเรียมนี่ไงปล่อยปล่อย นี่ไงอควาเรียมอควาเรียมหลังบ้าน อันนี้ปลาตาย อ้าวไอ้เหี้ยปลาตาย นี่ไงเป็นไง ดูผลงานดูผลงานดิ เฮ้ยเป็นไง สุดยอดอควาเรียมหลังบ้านครับทุกคน ดูดิ โอ้ย เป็นไงน้องปลาใกล้ชิด สนิทสนมไงอันนี้ โอ้โหสวยงามครับ เสร็จแล้วภารกิจวันนี้เย้จุดพลุจุดพลุเออจุดอีกจุดอีก จุดหน่อยจุดหน่อย โอ้ มีอีกไหมมีอีกไหม อันนี้หมดยัง เออ พวกเราทำอควาเรียมสำเร็จแล้ว อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว น้องจะออกมาอย่างนี้ไม่ได้ เอา ทำไม เอาแล้วใครมาฆ่าปลาพี่ ทำไมปลาพี่ตาย เอา น่าไป เอาแล้วทำไมปลาพี่ตายอ่ะ เฮ้ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง เออทำไมปลาพี่ตายฮัลโหล เอ้า ไม่ผิด ไม่ไม่ไม่ถูกหลักอย.เหรอ เอาปลาพี่ตาย ไม่นะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำกับน้องๆทำอควาเรียมปลาแต่ทำไมปลามันตายอ่ะ เอาปลาตายไอ้เหี้ย ใคร อ่า ปลาขาดอากาศไหนโอ้โหพี่เปิดประทุนซะขนาดนั้นมันขาดอากาศได้ไง บ้าหรือเปล่า เฮ้ยกระจกแตกไงพี่ปลาเลยมันออกมากระจกแตก พี่ทำกระจกแตกตรงไหนไม่มี แกอย่ามองปลาฉันแรงนี่ไง เอาเหรอ โอ้โหแย่เลยบ้าเอ้ยกระจกโอ้โหกระจกแตกเอาปลาบักเลยทีนี้ เฮ้ยไปเอากระจกมาอุดเร็ว ผิดหลักวิทยากรรมโอ้โหเอาแล้วปลาไม่ ไม่ปลาพี่โอ้ไม่นะ โอ้โห เฮ้ย ปลากู กูทำมาตั้งนานทำมาเพื่ออะไรเนี่ยเออเออไม่เลยปลา เฮ้ยคุณหลุมฝังปลาให้พี่หน่อยดิพี่ไม่กล้ากินน้องปลา เออขอให้โชคดีนะ น้องปลา ขอให้โชคดี ที่ยังอยู่ตรงนี้ ลาก่อนปลาต้องรักออกมาบัว บัวออกมา พี่จะฝังปลาพี่ละ ลาก่อน ฉันอุตส่าห์ตกแกมา ลาก่อนน้องปลา ฝัง ขอบใจมาก น้องมีนาที่ฝังไปยืนไว้อะไร หลุมศพด้วยไอ้เหี้ย มีป้ายหลุมศพปลาด้วยขอให้ปลาไปสู่ภพภูมิที่ดี เออ